หมูน้อยจ๋า วันไหนไม่สายหมูน้อย หมูน้อยสวัสดีจ้าจากพี่มาดามมาสั่นใช่มาสายทุกครั้งเลยเห็นไหมมิสเตอร์คิมให้กำลังใจขอบคุณหลายๆมิสเตอร์คิม มิสเตอร์คิมน่ารัก เห็นไหมมั่นคงแบบนี้ผู้ชายรักตายประวันนาใช่ ใช่จากพี่ติน ลูกสาวพักผ่อนนะลูกว่าสั่น จากพี่มาดาเป็นห่วงแล้วหมูน้อยพักผ่อนว่าสั่น หมูมะนาวค่ะแต่ไม่ใช่หมูน้อย หมูมะนาว ใช่ขอบคุณหลายๆไปเปลี่ยนอุตส่าห์ไปเอาช่องรองมากดให้ขอบคุณหลายๆคุณน้องจ๋า love you ค่ะแม่วสันค่ะแม่วสัน ถ้าเป็นที่รักผมแม่งไปจีบหนุ่มๆละวสัน ว่าใคร <laughs> พี่ติน ใช่ค่ะหนูก็ห่วงเขาอยู่ว่าสันช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยอ้าวพี่ตะกี้ไม่สบายเหรอไม่สบายไปตามเล้งเหรอเล้งก็ไม่สบาย แซมมี่ไปไหนละแก๊งเนี่ยแซมมี่เล้ง คิม แซมมี่เล้งคิม ถ้าเป็นแซมมี่กับเล้งเนี่ยน่าเป็นห่วงแต่มิสเตอร์คิมไม่ต้องเป็นห่วงใดๆเลยมิสเตอร์คิมน่ารักมาก ให้มิสเตอร์คิมพักผ่อนบ้างโอเคไหม <laughs> โอเคไหม ปวันนา ไม่ต้องเป็นห่วงเลยมิสเตอร์คิมน่ารัก โชคดีมากที่ได้มิสเตอร์คิมเป็นสามีด้วยมิสเตอร์คิมก็โชคดีที่ได้ปวันนาเป็นภรรยา โอเคไหม <laughs> กินกล้วยไหมปวันนากินกล้วยเป็นไหม <laughs> เดี๋ยวเล่นมุกอีกปวันนามาครั้งแรกจะบอกว่ากินกล้วยไหม พิงกี้มาผิดเวลา1 ชั่วโมงคนหายหลับหมดแล้ววะท่านใช่คนหายหลับหมดเลยพี่ตินจังใดให้ครบ30 นาทีไหมเดี๋ยวก็ลงละ30 นาทีโอเคไหมทุกคนเดี๋ยวเข้ามาช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะโอเคไหมขอบคุณหลายๆรู้ได้ไงคะพี่ตินว่า ไม่เคย ไม่เปรี้ยวเคยชิมยัง พี่ตินใช่ถามพี่ติน พี่ตินรู้ได้ไงเคยชิมหรือยังว่าหมูมะนาวไม่เปรี้ยว นี่น้องเขาถามนี่น้องเขาถาม หมูมะนาวถาม คนโชคร้ายที่ได้สาวอุดรเป็นแฟน ไผ่มาโชคร้าย จึงไหนพี่ติน ฮะ อย่าให้ผมชิมเลยหมูมะนาวเดี๋ยวน้องจะติดใจจนโงหัวไม่ขึ้นวะสัน จังไดขอโทษค่ะ มีคนมาทักหลังบ้านมาสั่นจากพี่จิวอะ <laughs> พี่จิวไม่เป็นไรขอบคุณหลายๆน้องมาช้าด้วยเนี่ยได้ครบ10ไลค์แล้วเดี๋ยวน้องก็ลงแล้ว อีกขออีก2 นาที ให้ครบ30เขาป่วยมาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมพักผ่อนสักที ทำหลายอย่าง ดับเพลิง ก็เอากู้ภัยก็เอาไหนจะกลับบ้านมาทำงานอีกหนูก็เป็นห่วงอยู่นะคะวสันใช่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  น้องน่ารักมากอ่ะ น้องขยันหาเงินมากเลยปวนา ติดใจพนาวสันจากหมูมะนาว ถามพี่ตินติดใจพนาน้องเขาจะติดใจบ่น้องเขามีแฟนบักรอจังไดพี่ติน หมูน้อยไปนอนนะวสันจากพี่มาดามเป็นห่วงน้องหมูน้อย มีคนมาธุระค่ะวสัน จากพี่จิว สวัสดีครับ น้องหมูมะนาวสันจากมิสเตอร์คิม พี่จิวสวัสดีค่ะจากน้องหมู มะนาวเปรี้ยว สวัสดีค่ะพี่จิวสันจากสวัสดีค่ะพี่จิวจากมิสเตอร์คิมวสันนอนไม่หลับค่ะแม่คิดมากค่ะวสัน โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไหมหมูมะนาวตะวันสวัสดี สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตะวันจ้าตะวันก็มาให้กำลังใจ พี่ติ่นมาหมูมะนาวติดใจพี่จะสลัดน้องยังไงให้สาวที่มาต่อคิวผมขอโทษ ตินคือผู้ชายล้านลาวสัน จากพี่ตินวสัน ค่ะน้องคิมและทุกคนสวัสดีค่ะน้องคิมและทุกคนนะคะจากพี่จิวสัน พี่คิมสวัสดีค่ะจากหมูมะนาวเปรี้ยวสัน พี่ตะวันสวัสดีค่ะวสันจาก พี่ตินพี่จิวสวัสดีค่ะพี่ตินสวัสดีค่ะวสันจากตะวันวสันอุ้ยได้11ไลค์แล้วขอบคุณหลายๆทุกคนครบ30แล้วจะลงแล้วนะทุกคน โอเคไหมครบ30แล้วจะลงแล้ว โอ <laughs> เคไหม มาช้าแต่ก็มาไม่นานขอบคุณทุกคนมากเลยนะ